เป็นจั่งใดประสบการณ์แรกเจ้า
ສະບາຍດີ ປະສົບການແລກກໍຄືຂຸມຕາເນົ່າທຸກຄົນ ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ນອນເນາະ ກະເບິ່ງສະພາບ ເພາະວ່າລົດນັ່ງແບບນີ້ມັນກະຕ້ອງບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ແລ້ວ ຄັນວ່າລົດນອນກໍຄືຊິໄດ້ນອນຢູ່ທຸກຄົນ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ເຮົາເນາະທີ່ເປັນແບບນີ້ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ເບິ່ງທາງຫຼັງ ກໍຄືກັນ ອັນນັ້ນມີຜູ້ລົງຈາກລົດ
นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะฮะ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้เดินทางมาตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ สถานีต้นทางที่เฮามา ตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า เฮ้ย สถานีรถไฟกันทรลักษ์แล้วพี่น้องเอ๋ย อีก 30 กว่ากิโลเมตรจะฮอดวารินชำราบนะฮะ เช้านี้เฮาจะเดินทางไปที่งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางแบบมินิมินินะฮะ การเดินทางแบบเล็กๆนะฮะ ครั้งแรกของชีวิตบ่าวโบ้ แล้วก็เป็นการเดินทางพร้อมด้วยสหายนะฮะ อ้ายต้นนะฮะ อ้ายต้น Channel นะครับ สบายดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิฮอดอุบลราชธานีแล้ว เหลืออีก 30 กว่ากิโลเมตร พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าประสบการณ์ชีวิตมื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่ โอ้ เจ็บหมดแข้งขานี่ทุกคนเลย แบบว่าหาประสบการณ์ให้น้องชายโบ้เพิ่น
นวด นวด
นวด นวด นวด แบบว่าย่างแข้งขาแข็งแรงขึ้นเด้ แน่นขึ้นเด้ แน่นขึ้นเด้ โอ้โห แบบว่าคักๆ คักหลาย
มื้อนี้เฮามากันสามคนนะพี่น้องนะ มากันสามคน แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เพิ่นยังบ่ทันตื่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ น้องแววดาวนะฮะ โอ้โห พาน้องมาลำบากอีหลีตัวนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ก็ถือว่าจะถ่ายคลิปนะฮะ จนฮอดสถานีปลายทางที่เฮาจะลงนะฮะ คือสถานีวารินชำราบนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ทุ่งไร่และก็ทุ่งนา อ้ายต้น บ้านเจ้าเป็นจังซี่บ่
บ้านข่อยเป็นป่าแบบนี้ แต่บ่มีรถไฟแบบนี้ได้
ป่าซั่นติอ้าย
เออ เป็นป่าแบบนี้ แต่บ่มีรถไฟแบบนี้ บ้านเฮาสิแห้งแล้งกว่านี้ บ่มีรถไฟแบบนี้ แล้วก็บ่มีทางคอนกรีตแบบนี้ คันตามอยู่บ้านนอกบ้านเฮาเด้ บ่มีเด้
บ่มีรถไฟแนวใด ตอนนี้รถไฟกรุงเทพฯไปคำสวาทอยู่อ้าย ไสว่าบ่มี
อยู่บ้านนอกบ้านเฮามันบ่มี มีแต่อยู่ในเมืองนี่กำลังมีหว่างวันที่ 19 นี้ อ๋อ อยู่ในเมืองหั้นนะ แต่ว่าอยู่บ้านนอกบ้านเฮาก็มันยังบ่มีรถไฟนะ ว่าง่ายอะ รถเมล์ยังบ่มี บ้านนอกบ้านเฮารถเมล์ยังบ่มี มีแต่รถสองแถว
ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะท่านผู้ชมนะ อีกบ่โดนเฮาจะฮอดสถานีปลายทางที่เฮาจะไปนะฮะ วารินชำราบนะครับพี่น้องครับ ไฟพี่น้องเอ้ย รถไฟดีเซลรางนะฮะ ปกติแล้วก็ได้นั่งรถไฟไฟฟ้านะฮะ อยู่ที่กรุงเทพฯเมืองไทย เมืองใหญ่ มื้อนี้ออกมาต่างจังหวัดอีกโมเมนต์หนึ่ง อีกฟีลหนึ่งนะครับ ว้าว อันนี้เปิดประสบการณ์แรกของน้องสาวแววดาว เป็นจั่งใดประสบการณ์แรกเจ้า
ສະບາຍດີ ປະສົບການແລກກໍຄືຂຸມຕາເນົ່າທຸກຄົນ ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ນອນເນາະ ກະເບິ່ງສະພາບ ເພາະວ່າລົດນັ່ງແບບນີ້ມັນກະຕ້ອງບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ແລ້ວ ຄັນວ່າລົດນອນກໍຄືຊິໄດ້ນອນຢູ່ທຸກຄົນ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ເຮົາເນາະທີ່ເປັນແບບນີ້ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ເບິ່ງທາງຫຼັງ ກໍຄືກັນ ອັນນັ້ນມີຜູ້ລົງຈາກລົດເພິ່ນຈັ່ງສາມາດນອນໄດ້
ເບາະວ່າງເນາະ.
ແມ່ນ ເບາະວ່າງເຮົາຈັ່ງນອນໄດ້ ຄັນວ່ານັ່ງນຳກັນສອງຄົນນີ້ຄືນອນບໍ່ໄດ້ ຄັນວ່າມາກັບແຟນນີ້ນັ່ງພິງກັນນີ້ກໍອາດຊິນອນໄດ້ຢູ່ ຄືຢູ່ທຸກຄົນ.
ແຕ່ມັນກະ ບັນຍາກາດດູນ້ອງ.
ແມ່ນ ເບິ່ງໆ ມາສ່ອງກ່ອນ.
ເອົາ ສ່ອງເບິ່ງ ເລົ່າເວົ້າສູ່ FC ฟังแหน่
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ອັນນີ້ກໍຟີລຄ້າຍໆບ້ານເຮົາເດ້ອ້າຍ ເພາະວ່າມາແຖວນີ້ມັນກະຮົ່ມລື່ນເນາະ ມີທຳມະຊາດຫັ້ນນະ ກະຕ່າງກັນກັບບ່ອນໃນເມືອງ. ຕື່ນຂຶ້ນມາກະລຳໂລດເນາະເຮົາ. ໂອ້ຍ
ປະສົມປະສານກັນໄປນ້ອງເອີຍ ຊີວິດ.
ຝົນຕົກເດ້ນີ້ອ້າຍ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດດີ.
ຝົນຕົກຢູ່ ໝອກລົງຢູ່.
ຝົນແລ້ວເນາະ ຝົນ ຝົນ.
ເອີ ໂອ້ ຍາວແທ້ວະ. ມີຈັກຄັນນີ້ລົດນີ້ທຸກຄົນ?
ໂບກີ້ ໂບກີ້ ຕູ້.
ຮະ?
ກີ້ເປັນຕູ້ວ່າຊັ້ນ.
ໂບກີ້ຄືອະໄລ?
ໂບກີ້ອາດຈະເປັນຕູ້ມັ້ງ ແຕ່ລະຕູ້ ແຕ່ລະຕູ້ຕໍ່ກັນນີ້ນະ.
ຄັກເນາະອ້າຍເນາະ ຂອງເຈົ້າມັນມີໄມ້ອີ່ສັງຄັກແນ່.
ຄັກບໍ່?
ເອີ ແນວນີ້ແຕ່ວ່າຢູທູບບອກຢູທູບເບີເນາະ.
<laughs>
ເອີ ຄົບຊຸດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ວ່າກັນໄປ ວ່າກັນໄປ.
ຕອນນີ້ເຮົາກະໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເດີ ປາຍທາງວາລິນຊຳຣາບທຸກຄົນ ກະຍັງອີກ 6 ໂມງ 15 ນາທີເນາະ ຍັງແປັບດຽວເທົ່ານັ້ນ. ອ້າຍຊາຍເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວ ເພິ່ນມາຖ້າແລ້ວ.
ຖ້າຢູ່ສະຖານີ.
ແມ່ນ. ເອົ້າ
ໂອ້ ມີໄກ
ມີຕະຫຼອດ ຂອງກິນບໍ່ຕ້ອງຢ້ານຫິວ.
ເບິດຄືນ
ເບິດຄືນ.
ແນວກິນເບິດຄືນ ບໍ່ຈັກລູກຊີ້ນ.
<laughs> ອີຫຍັງຕິດຫູອ້າຍ?
ທາງຊ້າຍຫຼືຂວາ?
<laughs> ໄມ່ ຄວາມໝາຍຄືອະໄລ ອະໄລຕິດຫູຕອນທີ່ເຂົາຮຽກຫັ້ນນະ. ກຳລັງຊິນອນແລ້ວກໍວ່າ ລູກຊິ້ນ ລູກຊິ້ນເດີ ໄສ້ກອກ.
ຈ້າ ໄສ້ກອກຈ້າ.
ເອີ ໄສ້ກອກຄ່ະ ເບິດຄືນທຸກຄົນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າ ອັນ ລົດ ສຳລັບລົດແອເຂົາເຈົ້າກໍລົງມາຂາຍຈັ່ງຊີ້ບໍ່? ອັນນີ້ແມ່ນລົດພັດລົມ.
ບໍ່ແນ່ໃຈ.
ອ້າຍຄິດວ່າລົດແອເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍຢູ່ບໍ່?
ວ່າຕ້ອງຂາຍເດ້ ຖ້າເພິ່ນຈອດນະ.
ໂອ້
ຖ້າເພິ່ນຈອດເພິ່ນກໍຕ້ອງຂາຍ.
ຄັນສົມມຸດວ່າຂາຍນີ້ກໍຊິແບບ ເອົາຂອງກິນຂຶ້ນມາເນາະ ສົມມຸດວ່າເອົາປີ້ງໄກ່ຂຶ້ນມາຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍຊິໄດ້ກິນໄດ໋ ນ້ອງຄິດວ່າ.
ໄດ້ ໄດ້.
ໜ້າຈະບໍ່ນະ ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ບໍ່ຮູ້ອະ ຕ້ອງຖ້າເບິ່ງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະຖ້າເນາະ ຖ້າວ່າໄປເຈີກັນຢູ່ບ່ອນຫັ້ນເລີຍ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດແຫຼະ. ປີນີ້ຊິວ່າຄຶກຄື້ນຄືທຸກປີຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນເນາະ ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນ. ຕື່ນຂຶ້ນມາກໍບໍ່ຢາກປານໃດເດ້ນີ້.
ພໍ້ກັນທີ່ວາລິນເນາະເຮົາ.
โอ้โห
ปวด
เหลือไปปวดเหลือไปปวดมื้ออื่นแหน่อย่าสิปวดเบิดหลาย เหลือไปปวดมื้อแลงนี่เด้อ
โอ้หัวมันอยู่ วงกือนะแบบว่าวงกือบ้านเฮาเห็นบ่ทุกคนสำหรับผู้ใดที่แบบว่า บ่เคยเห็นรถไฟนะเบิ่งสังเกตกิ้งกือบ้านเฮานะอันเดียวกันเลยกิ้งกือ โอ้ยฮอด
ขี้กระเดือนบ่ให้
โอ้ยขี้กระเดือนมันคนละอย่างได
บ่
ขี้กระเดือนมันบ่มีตีนได
เตี้ย
กิ้งกือกิ้งกือ ป้าฮอดอุบลยังนี่
ฮอดแล้วอุบลแล้ว
ฮอดอุบลแล้วทุกคนเนาะนี่แหละคือ อุบลราชธานีทุกคนป้าโธ่มาอ้ายขอเก็บภาพบรรยากาศหน่อย
เอา อันนี้ก็จะเป็นรถไฟ รถแอร์ด้วยน้อง อันนี้ก็จะเป็นรถไฟอีก เฮ้ยหัวลากก็ไม่
ตัวนี้
รถพัดลมคือกันเป็นหัวลากเนี่ย
อ๋อนั่งอีกที รถขนเครื่องซื่อๆติอ้าย
มันจะมีโบกี้ที่ขนเครื่องนำแน่แล้วก็โบกี้ที่เป็นผู้โดยสารนั่งเด้
อ๋อ รถสีม่วง
อ้าวตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอุบลราชธานี
อ้าวฮอดแล้ววะ
ฮะ
ฮอดแล้วบ่นี่
นาสแมน วารินชำราบ
หือ
ลงยังเฮานี่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เฮาลงยังนี่
ถึงแล้วเหรอ
ฮะ
ลงยังนี่เฮานี่
ลงแล้วเนี่ย
สุดท้ายเลยบ่นี่
แม่นแล้วปลายทางที่เรามาแล้วตอนนี้อุบลราชธานีตอนนี้ก็ถือว่า
ทุกคนเดิน
เพื่อนร่วมทางของเราก็ถือว่าเตรียมสัมภาระ
เบิ่งหน้าบ่ได้ก็ซบเซาเนาะทุกคนแบบว่า
สำบายดียายไหวบ่เจ้า เดินทาง
เครื่องฝากของฝากโอ้ยเจ้าของเองบ่ได้ได้ดอก
อาติ
ไปแม่ออกก่อนแม่เจ้าย่างก่อน
ส่วนมากมีของฝาก ไป เฮาฮอดแล้วปลายทางเฮา อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทางเฮามานำกันเนี่ยตอนนี้ปลายทางก็สิไป ฝั่งลาวพุ่นแหละ ไปหนองแววดาว
อันแม่ใหญ่บ่อยู่เบิ่งงานแห่เทียนก่อนบ่จังกลับ
เมื่อได้บ่เมื่อมื้อนี้ล่ะมา
เมื่อมื้อนี้โอ้
อยากกลับแห้งคิดฮอดบ้าน
ย อยากกลับแฮงค่ะ
ไป
โชคดีเอื้อย
โดย
โอ้โห
เบิดแล้วว่าตูนเครื่อง
แสดงว่า คนฝั่งลาวเฮานี่ก็มานั่งรถไฟใต้ดินหลายเด้นี่ทุกคน เนาะ
บ่แม่นใต้ดิน
เอ้า
รถไฟ
รถไฟ
ดีเซลราง
ซื่อๆเนาะเว้าผิด
ดีเซลรางรปท
เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน
รฟท ไป
ฮอดแล้ว นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอุบลราชธานี สบายดีอุบลเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีอุบลราชธานีพี่น้องครับมื้อนี้ฮอดแล้วนะครับสายๆเฮาจะไปงานแห่เทียนพรรษานะฮะที่ทุ่งศรีเมืองครับพี่น้องครับ อันนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะฮะพี่น้องเอ๋ยนี่ครับคลาสสิกคลาสสิกนะฮะโมเมนต์ของการนั่งรถไฟ
เดี๋ยวสิไปนับขบวนนั้นรถไฟก่อน FC เพิ่นบอกให้นับมีจักขบวน
เอาติ อาสิไปนำขบวน เบิ่งไปนำไอ้ต้นนะจักบาทซั่นขอเนี่ยไปนำไอ้ต้นเนี่ยไปนำขบวนมีจักโบกี้ว่าซั่น
นับขบวนรถไฟ
เพิ่นสินำขบวนมันคลองใจน้องแววดาว
โอ้โห คือสิย่างมาไกลๆหั้นนะอ้าย
ไปเข้าไปตรงกลางไป
เจ้าเบิ่งติ ถ้าต้องโทรหาอ้ายที่ว่าจะมาหา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พุ่นเด้ รถไฟ วารินเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตื่นแต่เช้าๆตื่นแต่เช้าๆ
อ้ายสิลงอ้ายสิลงแล้วได้นี่
ได้อ้ายได้ส่งให้
Check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing.
ยังอลังการเลยตะการตาบ่าวตุนไปเฮาไป
แม่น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 ไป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 
ไปพี่น้องวันนี้ก็ถือว่า บ่าวบอกกับบ่าวตุนก็ได้มีโอกาสมาที่ งานแห่เทียนเนาะพี่น้องเนาะแห่เทียนพรรษาที่อุบลราชธานี
51 ต้นนะครับ จุดแรกนะครับจุด หน้ามัสยิดอุบลรัตนารามสิ้นสุดขบวนสุดท้ายเวลาประมาณ
ฝั่งนี้เลยครับพี่น้องฝั่งนี้เลย
13:30
สาวงามเมืองดอกบัว หนุ่มหล่อสาวสวยเมืองอุบลราชธานี
ปั๊มน้ำมันบางจากประมาณบ่าย 3 โมง
เด็ดดม
อ่ะ
นักท่องเที่ยว
อันนี้เดชอุดมนะครับพี่น้องครับ
นักท่องเที่ยวเต็มทุกจุดต้องขอขอบคุณมากครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สำบายดี
เดชอุดมนะครับ ติดตามด้วยนะครับฝากโรงเรียนเดชอุดมด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ว่าอย่างไรก่อนนะ
ฝากโรงเรียนเดชอุดมด้วยนะครับ เดชอุดมยนต์สีแสงครับ
โอเคครับสาวสวยว่าไงครับ
ค่ะ
ฝากหน่อยครับอันนี้เราอยู่ที่ขบวนนะฮะเดชอุดมเลยครับพี่น้องครับ หนุ่มหล่อสาวสวยนะฮะโรงเรียนอะไรนะครับ โรงเรียนนี้หยัง
โรงเรียนเดชอุดม
โรงเรียนเดชอุดมไป อันนี้ว่าไงครับ
อันนี้ยังไม่ได้ตื่นเลยค่ะ
<laughs>
ขอฟ้อนจักสองสามเพลงจึงจะตื่น
ฟ้อนก่อนเป็นบ่
ที่สองนะครับ
อันนี้จะเป็นขบวนบทฟ้อนนะพี่น้องครับเป็นขบวนบทฟ้อนของประเพณีทางอีสานเนาะพี่น้องเนาะ
ลายเทียนกี่ชิ้นครับ
มาแล้วมาแล้ว
เข้าไปหาข้อมูลได้นะครับ